สวัสดีค่ะ ชุ่มฉ่ำมากนะคะ วันนี้เปิดคลิปมาตอนนี้ก็ฝนตกนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาชมบอนสีตอนฝนตกเลยนะคะ ก็จะมีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะ พวกนี้ก็จะเนี่ยค่ะสังเกตเลยโดนฝนนะคะ อยู่ใต้สแลนใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกชมได้นะคะ จดชื่อจดสายพันธุ์แล้วก็โทรสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ หน้าเงามากนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้กัดสีซะเยอะเลยนะคะ นี่อันนี้คือทับทิมบูรพาเวลาโตนะคะ ตอนนี้นะคะใครสนใจจะมีแบ่งไซส์4นิ้วอยู่ที่ต้นละ40นะคะ เป็นใบที่ทรงสวยมาก แล้วก็กัดสีนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ จะเป็นอีกโทนหนึ่ง นี่ค่ะ หลากหลายพันธุ์เลยนะคะ ใครถูกใจต้นไหนก็สามารถเลือกชมกันก่อนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรามสูรนะคะ มาแบบฟอร์มกอเลยเผื่อท่านใดสนใจ อันนี้อยู่ที่100 บาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ มีหน่อแทงแล้วนะคะ อันนี้เป็นตาละแม่จันทานะคะ มาเป็นฟอร์มกอเลยต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะ นางสวาหะอันนี้มาพร้อมหน่อนะคะ นางสวาหะแม่หนุมานจะกัดสีออก ม่วงชมพูนะคะ สีจะอ่อนๆหน่อย อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ นี่มีหน่อเรียบร้อย อันนี้ขออยู่ที่80นะคะ สีจะออกเข้มๆแล้วก็เม็ดทั่วใบเลยเม็ดชมพูขาว อันนี้เป็นมนกิตติยานะคะต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เข้ามาพร้อมกับนี่ค่ะ สายพันธุ์อื่นด้วยนะคะ น่าจะเป็นทองประกายแสดกำลังจะกางใบนะคะ อันนี้เป็นคุรุเทพบุตรนะคะ กับอันนี้เป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะ มีหน่อพร้อมนะคะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่150 บาทนะคะ ได้2สายพันธุ์ แล้วก็สายพันธุ์หนึ่งก็มี2หน่อด้วยนะคะ คุ้มมากๆมีหลายต้น อันนี้ก็รามสูรนะคะต้นนี้อยู่กับยักษ์กุเปรันด้วย อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ กัดสีแล้วรามสูรกัดสีสวยนะคะ อันนี้จะเป็นฮองเฮานะคะ จะออกใบยาวหน่อยนะคะต้นนี้ นี่ นะคะ แล้วก็อยู่กับอันนี้นางสุชาดาแผงนะคะ แพ็คคู่ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ แดงเงามากนะคะ อันนี้เป็นม่วงมหาการนะคะ อยู่กับเทพอักษราอันนี้ให้ไป100นะคะเนี่ยค่ะใบใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อยู่กับอันนี้เป็นเพชรสีปทุมกับสีชมพูนะคะ ลูกไม้ก็ใบไทยสวยมาก อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ โทนเหลืองส้มนะคะ สวย นี่เลยนะคะอยู่กับหยาดฝนด้วยนะคะก็แพ็คคู่เลยนะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะมีหน่อแล้วอันนี้ขอ120 บาทนะคะมีหลายหน่อด้วย เนี่ยค่ะไปทำกอได้เลยนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์ไม้เก่าค่ะอันนี้นางมนโทนะคะขออยู่ที่120นะคะมี2หน่อแล้วก็มีใบไผ่เรียวยาวแบบนี้มาอีก1ต้นด้วยนะคะอยู่ในกระถางเดียวกันเลยอันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ3หน่อค่ะในกระถางนี้อันนี้ขอ120นะคะซับพนมนะคะไม้ตามหาไซส์นี้ก็จะอยู่ที่80 บาทเป็นไม้กระดูกหรือเส้นใบชัดเลยนะคะเจ้าสาวนะคะอันนี้ให้ไป60นะคะ สวยมากนะคะเปิดใบใหม่มา นี่ค่ะเจ้าสาวกวนอิมนะคะต้นละ40 บาทนะคะสำหรับกวนอิมไม้โทนขาวนะคะอันนี้มีจำนวนกระถาง4 นิ้วอีกนะคะ ขาวแต่เด็กเลยอันนี้เป็นอันดามันนะคะอยู่กับอันนี้บานชื่นค่ะป้ายด้วยนะคะอันนี้ขอ120 บาทนะคะอันดามันเป็นไม้เก่านะคะหายากแล้วนะคะใบหนาๆอันนี้นางใหม่นะคะนี่แดงๆเลยแล้วก็อยู่กับลูกไม้นะคะต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะอันนี้เป็นยักษ์การุณราชนะคะฟอร์มกอเลยอันนี้ขออยู่ที่100นะคะนพเก้านะคะนี่นพเก้านะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาท ผิวสวยแล้วด่างด้วยนะคะนี่ อันนี้มีเท้ารำไพด้วยนะคะเท้ารำไพต้นนี้นะคะจะขออยู่ที่70 บาทนะคะฟอร์มนี้ นี่อันนี้คือพรหลวงพ่อโตนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ พรหลวงพ่อโตเป็นชมพูกระดูกดำนะคะ พรหลวงพ่อโตนะคะอันนี้เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะนี่อันนี้ให้ไป120 บาทนะคะสวยมากนะคะกระดูกชัดเต็มฟอร์มเลยนี่อันนี้ก็สวยค่ะเป็นทองสำริดนะคะทองสำริดอันนี้อยู่กับสีธนนชัยด้วยนะคะคู่นี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะสีแปลกเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้จะเป็น เหลืองนะคะมณีรัตน์นะคะไม้เหลืองก็ทนนะคะอยู่นอกตู้ได้สบายเลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะเม็ดแดงๆตัดกับพื้นเหลืองสวยมากนะคะอันนี้ก็เหลืองค่ะเหลืองสุริยฉานนะคะให้ไปอยู่ที่70นะคะสุริยฉานนี่เลยใบไทยนะคะเม็ดกระจายทั่วเลย นี่แล้วรูปร่างเม็ดก็จะคนละแบบกันด้วยนะคะอันนี้นางสุชาดานะคะมีหน่อเรียบร้อยอันนี้ให้ไป80 บาทนะคะนางสุชาดาอยู่ตับพุทธประวัตินะคะเรียกทรัพย์นะคะอันนี้ก็สวยนี่ไซส์นี้อยู่ที่70นะคะเรียกทรัพย์นะคะอันนี้คือทองสำริดนะคะต้นนี้ขอ70นะคะเวลาสีกัดสวยมากนะคะไม้ชนิดนี้สามารถดูต้นแม่ได้นะคะที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะจะมีลงไว้นะคะอันนี้เป็นไก่สยามนะคะหน้าสวยอันนี้จะเป็นแบบไม่ด่าง2หน่อในกระถางเดียวเลยอันนี้ขออยู่ที่ 80นะคะ อันนี้มีลูกๆขึ้นแล้วค่ะ แผงมาจากดาบซามูไรนะคะ ใบจะกว้างยาวด้วยนะคะ ทรงใบแปลกๆหน่อย อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ สวย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นฮาริพุนชัยนะคะฮาริพุนชัย อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ 80นะคะฮาริพุนชัย อันนี้ชาละวันนะคะ ชาละวันต้นนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ฟอร์ม100มีต้นเดียวนะคะ คุ้มมากๆเนี่ยค่ะ อันนี้แดงเงามาก ใครชอบแดงๆนะคะ อันนี้ขอเป็นรหัสกอไก่นะคะ ต้นนี้ขอ 80นะคะ คุ้มเลยนะคะ แดงๆนะคะอันนี้รหัสขอไข่นะคะ ขออยู่ที่80 บาทเช่นเดียวกัน แดงเงา อันนี้พิเศษมีอันนี้เป็นมณีมันตามา1ต้นนะคะ แต่ว่าเขาจะแผงก็คือจะเขียวอย่างเดียวแต่เม็ด2สีนะคะ80 บาทแพ็คคู่ไปเลย อันนี้ก็เงาค่ะ เป็นโวลคาโนแผงนะคะ ต้นนี้ให้ไป100 บาท2หน่อในกระถางค่ะ แดงๆนะคะ อันนี้เป็นอสงไขยนะคะ อันนี้ขอ120 บาท อสงไขยนะคะ ก็จะป้ายเขียวกัดชมพูด้วยนะคะ อันนี้เป็นขุนสัน อยู่ใกล้ๆกับไม้เหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม้เหลืองก็อยู่นอกตู้สบายมากนะคะ อันนี้โดนน้ำฝน พอหลวงพ่อโตนะคะ อันนี้เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ นี่ อันนี้ให้ไป120 บาทนะคะ สวยมากนะคะ กระดูกชัดเต็มฟอร์มเลย อันนี้เดือนสิงหาคมนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ นี่ใบกลมนะคะ นี่อันนี้สวยมากเป็นใบไผ่นะคะ เหมือนจะมีชื่อด้วยนะคะ ไผ่ด่าง ไผ่แท้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเพชรไพรินนะคะ ต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เขาอยู่ด้วยกันค่ะ แพ็คคู่ไปเลยคุ้มๆนะคะ สบายนางฟ้านะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่150นะคะ กัดสีเต็มๆเลยนะคะ สบายนางฟ้า อันนี้เป็นไก่สวรรค์นะคะ ต้นละ100 บาท ใบแข็งก้านแข็งแล้วกัดสีแล้วนะคะ อันนี้เป็นเทราปตีกับ คุณสีคชคงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้จันฉายนะคะ จะอยู่กับพรสวงนะคะ จันฉายมีหน่อแล้ว อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ นางรากสดนะคะ นางรากสดกับนางสงกรานต์ อันนี้สีชมพูจะเป็นผู้พิงนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่140 บาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ นางรากสดหน้าเงาเงา อันนี้นะคะเป็นกวนอิมแผงเขามีชื่อด้วยนะคะ ชื่อนวลอะไรสักอย่างนะคะ นี่เผื่อใครชอบนะคะ มันจะออกเปิดๆจะแบบไม่ได้ขาวล้วน อันนี้ขออยู่ที่ให้ไป90 บาทนะคะ เป็นกอมาเลยบ่อเงินนะคะ กับนิลเสน อันนี้ให้ไป90 บาทนะคะ บ่อเงินก็ไม้โทนขาวนะคะ นี่เลยนิลเสนออกเหลือบๆลูกไม้ค่ะ อันนี้รหัสงองูนะคะตัวนี้ขอ100 บาท สีเหลือบสวยมากนะคะ ไม่เหมือนกันเลยแต่ละใบ นี่อันนี้ก็จะเป็นเทพดารุณีนะคะ อันนี้เป็นยักษ์นะคะเนี่ย เดี๋ยวหนูเอาให้ชมอันนี้สวยมากอันนี้ยักษ์กูเปรันนะคะอยู่กับหางหงด่างนะคะ คุ้มมากเลยต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะกัดสีแล้วด้วยอันนี้ขุนเพ่งนะคะนี่สวยมาก อันนี้ขออยู่ที่140นะคะคุ้มมากเลยกัดสีเต็มๆเลยมาเป็นกอเลยค่ะอันนี้สาวนครหลวงนะคะนิลนนท์นะคะ นี่คุ้มมากนะคะกอนี้ขออยู่ที่150นะคะอันนี้เป็น หงหยกนะคะแล้วก็นิลนนท์มีใบไผ่ สีเหลือบๆเข้มๆอีกหนึ่งต้นนะคะมาเป็นแบบกอเลยอันนี้ขออยู่ที่ให้ไป100 บาทนะคะ3สายพันธุ์นี่ค่ะพรมคีรีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะลาไปกับบรรยากาศท่ามกลางสายฝนเลยนะคะคลิปนี้ถ่ายช่วงกลางวันนะคะแต่ว่าฝนตกทั้งวันเลยวันนี้นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ